สวัสดีครับเพื่อนๆมีคู่สามีภรรยานะไปเที่ยวจีน เป็นคู่รักนักท่องเที่ยว โดยที่ทั้งสองสาวนี้ไม่มีความรู้ด้านภาษาจีนเลยนะ อ่านเขียนไม่ได้พูดก็ไม่ได้ด้วยที่เป็นภาษาจีน ไปแบบว่าเสี่ยงดวงเจออะไรก็เจอนะ โดยที่ชื่อช่องของเขาเนี่ยก็ประมาณว่านักสำรวจผู้บ้าคลั่งสองคน สมชื่อจริงๆครับไปแบบบ้าคลั่งไปเที่ยวจีนโดยที่ไม่รู้ภาษาจีน แต่จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ไม่ได้รู้ภาษาต่างประเทศกันทุกคน ไปถึงก็ช่วงหน้าหนาวพอดีนะ หนาวขนาดว่า ยี่สิบ องศาเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมาจีนเนี่ยเขาก็เคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยครับ แล้วก็มาจีนเนี่ยแหละต่อเลย ป้ายอะไรต่างๆ ตามสนามบินตามสถานีรถไฟเนี่ยก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ส่วนมากก็จะมีการ์ตูนรูปแพนด้าแปะไว้ด้วย ประมาณว่าชูว่านี่คือสัตว์ประจำประเทศนะหมีแพนด้า พอจะซื้อตั๋วจะจ่ายตังค่าอะไรเนี่ยมันก็จะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าของจีนส่วนมากแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้เงินสดกัน จะเป็นเงินออนไลน์ จ่ายผ่านมือถือนะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็นี่แหละที่ชาวจีนก็เคยออกมาอวดว่าเป็นสังคมไร้เงินสด ทีนี้พอมีการปล้นชิงทรัพย์อะไรมันก็ยากขึ้นเพราะว่าไม่มีเงินสดให้ ถ้าจะเอาก็เอามือถือไปเลย หรือไม่ก็จะเป็นการบังคับขู่เข็นให้โอนเงินนะ เวลามีขอทงขอทานนี่ก็ยากอยู่ไม่มีเหรียญให้ ถ้าคิดจะให้เงินขอทานนี่อาจจะต้องเป็นการสแกนจ่าย แต่คู่สามีภรรยาเนี่ยเขาก็มองการไกลประมาณว่า ถ้าเกิดว่าสามารถทอนเป็นเงินสดได้เนี่ยเล็กๆน้อยๆก็ขอเป็นเงินสดไว้ก่อน เผื่อว่าไปข้างหน้าแล้วจะเจอที่สามารถใช้เงินสดซื้อได้ อย่างเช่นร้านขายของชำข้างทางอะไรประมาณนี้ แต่ถึงจะเป็นแนวสังคมไร้เงินสด แต่เขาก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่บ้างนะ กระจายกันไป ถึงจะไม่ค่อยถี่ก็เถอะ แต่ก็ค่อนข้างน้อยถ้าใครคิดจะไปกดเอาเงินสดนี่ บางทีก็ต้องเดินไกลหน่อย หลังจากนั้นมาที่สถานีรถไฟใต้ดินครับ สถานีรถไฟใต้ดินนี่ก็ต้องจ่ายเป็นเงินออนไลน์เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาอยากจะจ่ายเป็นเงินสดเขาก็เลยสอบถามกับทางพนักงาน พนักงานก็ชี้ไปไกลๆเลยแบบว่า อยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้เป็นกล่องเล็กๆ มันก็คงดูแปลกตาสำหรับชาวจีนนะที่ว่าจะซื้อตั๋วรถไฟด้วยเงินสดนะ่ะ ก็เลยค่อนข้างยุ่งยาก สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้าไปในจีนเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆ ก็คือให้โหลดมาไว้ในมือถือเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียกแท็กซี่ อาหารบริการต่างๆ แจ้งนั่นแจ้งนี่ จับจ่ายซื้อของ ทุกอย่างจะต้องใช้มือถือสมาร์ทโฟน กลายเป็นว่านี่คือทรัพย์สินที่มีค่ามากเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ๆโทรศัพท์มือถือหายขึ้นมาเนี่ย ชีวิตก็คงจะไม่เหลืออะไรนะ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เงินสดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มีแต่มือถือสำคัญ ถึงว่าชาวจีนเดี๋ยวนี้คนเฒ่าคนแก่หรือเด็กๆอะไรเนี่ยก็เขี่ยโทรศัพท์กันเกือบทุกคนเลย อย่างของไทยนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ ของจีนนี่ยิ่งไปกันใหญ่ เพราะว่าทุกอย่างนี่ต้องผ่านมือถือหมด ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาจีนแล้ว เพราะว่าทุกอย่างก็ผ่านมือถือ ถ้าจะไปเที่ยวจีนนี่ก็สบายๆเลยนะ พกโทรศัพท์มือถือไปสักเครื่องสองเครื่อง โดยรวมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่น่าแปลกใจก็คืออะไรๆก็ต้องผ่านมือถือหมดผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นแหละ ก็เหมือนว่าเจ้าของช่องนี่เขาจะพูดถึงในแง่ดีเกี่ยวกับจีนนะอ่ะทีนี้มาดูทางด้านความเห็น ความเห็นก็จะมาแนวสวยงามทั้งนั้นครับ คนแรกนี่เขาบอกว่าประเทศจีนน่ะเป็นสถานที่ที่เราถูกสั่งสอนมาโดยตลอดว่าอย่าไปเยี่ยมชมนะ เราก็เลยคิดมาตลอดว่าจีนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไม่ดีและน่ากลัวสำหรับชาวต่างชาติ นี่คือเหตุผลที่เรามาถึงที่นี่เป็นครั้งแรก เพราะนี่คือเหตุผลที่เราอยากจะเดินทางมาสำรวจความจริง แต่ผมว่าเขายังไม่เห็นความจริงหรอก เพราะว่าเขาเพิ่งลงจากสนามบินมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็มาพักที่โรงแรมเลย อยู่แค่นี้เองแล้วก็บอกว่าประเทศจีนเป็นสถานที่สวยงามซะแล้ว มีชาวจีนมาแสดงความเห็นว่ายินดีต้อนรับสู่เฉิงตู ยินดีต้อนรับสู่เซี่ยงไฮ้ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจจีน มีความเห็นตอบกลับนะ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่จีนโดยไม่มีอคติใดๆ สิ่งที่คุณรู้สึกคือประเทศจีนอย่างแท้จริง นอกจากนี้คนจีนยังอบอุ่นแล้วก็มีอัธยาศัยดีอีกด้วย ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าประเทศจีนเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่รักการเดินทางทุกคน ประเทศจีนมีคนที่เป็นมิตรมากมาย มีสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยสาธารณะที่ปลอดภัย เต็มไปด้วยอาหารรสเลิศนับไม่ถ้วน ทิวทัศน์ทางธรรมชาติ และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนที่เป็นมิตรจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อเยี่ยมชมประเทศจีน ความปลอดภัยสูงจริงๆ ไม่กี่วันนี้มีข่าวติดต่อกันมาเลย ทั้งนักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่บนหน้าผาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็ตึกถล่ม บันไดพัง เหล็กจีนงอ บ้านทรุด ก็น่าจะสนุกสำหรับผู้ที่รักความตื่นเต้น มีชาวจีนมาให้ความรู้บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการชำระเงินดิจิทัลเนี่ยสามารถทำได้แม้กระทั่งพี่เลี้ยงเด็กก็ตาม แต่หากว่ามีการปฏิเสธเงินสดในประเทศจีนเนี่ยนะสำหรับเจ้าของธุรกิจแล้วถือว่าผิดกฎหมาย ก็คือถึงแม้ว่าจะเน้นจ่ายเป็นเงินออนไลน์ รับเป็นเงินออนไลน์แบบเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าจะเอาเงินสดมาซื้อคุณก็ต้องรับ ไม่งั้นก็ผิดกฎหมาย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีใครใช้เงินสดแล้วก็ตาม คนต่อมาเขาก็บอกว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่คุณควรต้องไปเยือนอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผู้คนมีความเป็นมิตรและทิวทัศน์ทางธรรมชาติก็สวยงามตระการตา คนต่อมาเขาก็บอกว่าในปัจจุบันนี้นะประเทศจีนไม่ได้มีคนพลุกพล่านมากนัก เนื่องจากว่าผู้คนอาศัยอยู่ในรูปแบบหลายมิติ ทั้งในรถไฟใต้ดิน บนพื้นดินส่วนใหญ่เนี่ยโดยรถยนต์และรถไฟความเร็วสูง รวมไปถึงในอาคารสูงและการบินในอวกาศ นี่มีการอวดเล็กน้อยนะ ประมาณว่าคนไม่พลุกพล่านหรอกเพราะว่าเขาแยกย้ายกันกระจายกระจายกันตามขนส่งสาธารณะต่างๆ คือมันไม่ใช่ยุคสมัยที่จะมารวมตัวกันบนถนนจุดเดียวแบบนั้นอีกแล้ว อันนี้จริงไหมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจากข่าวล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะไม่จริง คนต่อมาเขาก็บอกว่าสวัสดี ฉันคิดว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนามากที่สุดในโลก คนต่อมาชื่อคุณยงลี่อ้าวผมอ่านชื่อทำไมเนี่ย แม้ว่าจีนโดยพื้นฐานแล้วจะเป็นสังคมไร้เงินสด ครั้งสุดท้ายสำหรับฉันเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ได้ใช้เงินสดในการจับจ่ายซื้อของ แต่เนื่องจากว่าผู้สูงอายุและผู้มาเยือนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย เขาไม่สามารถใช้ระบบการชำระเงินดิจิทัลได้ จึงจำเป็นต้องรับเงินสด โอ้นี่มีความเห็นคนไทยด้วยเขาบอกว่า พอกลับจากจีนแล้วก็กลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้งนะ เจ้าของช่องเขาก็มาตอบกลับด้วยหัวใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ดวง คนต่อมานี่เขาก็บอกว่าสำหรับต่างชาตินะ จีนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่โปรดอย่าทำอะไรโง่ๆที่นั่น อ้าว เตือนกันแบบนี้หมายความว่ายังไงล่ะเนี่ย ทำอะไรโง่ๆนี่หมายถึงแบบไหนนะ แบบไปสถานที่แปลกๆ หรือว่ากินอะไรแปลกๆ ให้ข้อความมาแบบนี้ก็ค่อนข้างคิดมากเลยคนอ่าน อีกคนก็เป็นชาวจีนเขาก็อวดอีกเล็กน้อยนะ เขาบอกว่าถ้าคุณเข้าไปในโรงแรมเนี่ย จะเห็นหุ่นยนต์อยู่ในล็อบบี้ คุณสามารถสั่งอาหารผ่านหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ แล้วหลังจากนั้นหุ่นยนต์จะพาคุณไปที่ห้องของคุณเองด้วย โอ้โห นี่แบบว่าทันสมัยมากเลยนะเนี่ย แต่ความเป็นจริงแล้วอยากได้พนักงานต้อนรับมากกว่า ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้เนี่ย มันจะสามารถทำให้พวกเราลืมเกี่ยวกับห้องน้ำจีนหรือว่าข้างทางจีนได้หรือเปล่า หรือว่าลักษณะนิสัยของคนจีน เช่นมารยาทต่างๆ อะไรประมาณนี้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ